สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วกินข้าวเที่ยงอยู่ที่ทำงานเด้อวันนี้อากาศดี อยู่ข้างนอกนั่งอยู่บนโต๊ะปกตินั่งกับเพื่อน <laughs> ถ้าเพื่อนมาเยอะๆก็นั่งกินปูเสื่อนั่งกินกันชิวๆ กับข้าวมีแกงผักหวานที่แกงไปเมื่อวานนี่แหละ แล้วห่อข้าวมากินตอนเที่ยงวัน ถ้าไม่ได้กินข้าวแล้วเหมือน เป็นไง
หืม
ชีวิตไม่มีความสุข
มันจะเป็นไรมันก็เป็นหิวสิก็อร่อยดีแปลกดี
อร่อยไหม
เมนูแปลกดี
จะมาเล่าให้ฟังว่า จะมารีวิวอุปกรณ์ทำงาน อันแรกเลยจะไปหยิบมีดมา
ไม่เรื่องมึงอ่ะ
<laughs> อันแรกเลย มีด เอาไว้ตัดใบผักเนาะ อันนี้คุ้มมากเลยนะทุกคน อันนี้เป็น สติกเกอร์นี่แพ้ไว้ทำไม เอาไว้เขียนชื่อลูกค้า แปะกันรถเวลาจัดงานใช่ไหมล่ะ ก็จะเขียนชื่อลูกค้าแล้วก็แปะไว้ว่าเป็นของใครเป็นของใคร นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่เขาเรียกว่าอะไร
เมจิก
ปากกาเมจิก ก็คือกระเป๋าแบบเนี้ยบางทีก็แบบว่าใส่ แล้วก็จะมี สมุดอันนี้เป็นสมุดจดงานเนาะว่า ขายไป เท่าไหร่วะขายไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีกระดาษออเดอร์แต่ว่ามันนี่ไม่มีกระดาษออเดอร์เพราะปกติจะเขียน ก็จะมีสมุดน้อยสมุดน้อยอีกอันหนึ่งก็จะไว้เช็คงานจะได้บอกนายสั่งงานมาถูก จะเป็นจดประมาณนี้เลขนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็กระดาษน้อยนี่ทำไรดา ช่วงที่มีคนงานมาเยอะๆก็จะจดชื่อ
ใครเข้ากี่โมง
จดชื่อคนงาน ขับด้วย ชื่อคนงานว่า คนนี้ชื่อนี่มาทำงานกี่โมง แล้วก็เลิกกี่โมงอะไรเงี้ยตอนเย็นก็ส่งนาย แล้วก็จะมีกระดาษที่ว่าออเดอร์ก็คือลูกค้าคนไหนชื่อลูกค้า ลูกค้าคนไหนที่มาเอาของแล้วอะไรเงี้ย ก็จะติ๊กออกติ๊กออกอะไรเงี้ย จะได้รู้ว่าจะต้อง จัดอีกกี่เท่าไรอะไรเงี้ย
เหลือจอกได้
เหลือสต็อกเท่าไรอะไรเงี้ย อันนี้ปากกา ขาดไม่ได้จดหมดเนี่ยเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์นะและจดเป็นภาษาไทยนะนายอ่านไม่ออก แล้วก็ รวมชั่วโมงทำงานของพนักงานให้นายเนาะในแต่ละวัน เช็คชื่อว่าใครมากี่โมงอะไรเงี้ย
มาค่ะ
มาค่ะแบบนี้ เครื่องเลขขัดไม่ได้
ไม่ใช่จัง
ไว้คิดตังค์ <laughs> เอามาเช็คงานด้วยคิดตังค์ด้วย เครื่องคิดเลข ก็จะประมาณนี้เนาะ อุปกรณ์ทำงานแพรวา อันนี้เพิ่งไปเบิกนายมาใหม่เลยนะนี่ ใหม่ไหมกิ๊กเลย
ไม่ ถุง
ถุงใหม่ <laughs> ก็นี่แหละ เขียนทุกอย่างก็ต้องเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์เนาะทั้งจดชื่อลูกค้าจดชื่อพนักงาน แล้วก็ รายงาน สินค้า รายงานสินค้าว่าวันนี้ แพรมี กับเขานั่น เดี๋ยวค่อยดู
ย้ำไข่มด
วันว่าวันนี้ขายอะไรไปเด้งขายได้เท่าไร อะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวก็จะเป็นคนแพ็ค
ตอนเขียวมีอย่าง
ของเขียวมีหนังยางไว้แพ็คแล้วก็
ไม่ยืดไข่ลูกค้า
อะไรนะ ไม่ได้ขายลูกค้า จะมีคนไทยมาอีก10 กว่าคนเนาะ
มาเดือนหน้า
ประมาณเดือนหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มยุ่งแล้ว ถ้ามีคนไทยมาก็ คนไทยก็ต้องมานับ งานอะ มีดน่ะ ใช่จริงๆนะไม่ใช่เอามาโชว์นะเอาไว้ตัดใบพัก ที่มันยาวเกินอะไรเงี้ย
เขามีมาตรฐานความยาวความสั้น
ก็จะประมาณนั่นแหละ
ประมาณความแต่ว่าเขียวชอบความยาว
ไข่ทอด แต่มึงมาโผล่หน้าหน่อยสิพี่น้องยังไม่เห็นหน้ามึงเลย
หิวกำลังหิววันนี้เหนื่อยมากหิวตัวสั่นหมดเลย
นั่งกินข้าวกันเถอะ
ไม่ไหวแล้ว แม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ ไม่กินข้าวเย็นลดหุ่น
โอ้ย นี่แหละ แกงผักหวานอันนี้จะเป็นกระติกกระปุกข้าวแพรเบลๆแค่นี้แหละเพราะว่าถ้าเอามาปุกใหญ่มันก็ใส่มามากมันก็จะกินมาก
เออ ว่า
ใคร เอาเหรอ
อืม อืม เออเออ
กินข้าวเที่ยง แต่นี่ลูกค้าไม่เท่านี่ลูกค้ามากมาก
กินข้าวอยู่
ลูกค้ามาก
พักเที่ยง เออเออ
มันโทรมามันคือไม่คุยกับมึงวะ
เออมันเป็นเงี้ยมันตอแหล เออว่า
แถวโทรศัพท์
เอาช่วยไม่สบายนะ แล้วแม่ว่าแม่โทรถามว่าไง
ลูกค้ายังไม่นี่เลย ดอกไม้จะลงทุกวันนะทุกคน มีคนถามไปว่าใครได้ดอกไม้เยอะนี่ใครรดน้ำใครส่วนมากมันไม่ได้รดหรอกจ้ะ
เออแค่นี้กินข้าว
เพราะว่า ดอกไม้มันมาลงใหม่ทุกวัน
เออ แค่นี้เลิกกินข้าวอยู่
ของมันมาลงใหม่ทุกวันเนาะมันก็ พอลงปุ๊บก็จัดให้ลูกค้าเลย จัดปุ๊บก็ไปเลยขาย ลงทุกวันของมาทุกวันนะ
อืมของมา
มาแบบมาหลายมาส่ง
สองบริษัท
สองบริษัทมาส่งแล้วก็มีนายไปเอาเองด้วย
ฟันกินแลนด์
ก็จะเป็นแบบอย่างนี้แหละ
อืม
มีความสุขชิวๆของเราไป
ใช่
ไม่ต้องนั่งออฟฟิศดอกอยู่อย่างนี้แหละดี
ทำอะไรก็ได้งานอ่ะขอให้เรามีความสุข
อืม อืม อืม
ขอมีเงินใช้ ส่งเสียพ่อแม่เขาเนาะ
อืม
หิว อันนี้หิวมากหิวจริงไม่หิวธรรมดา
ชิว หน้าที่แพร ก็ ทำงาน เดี๋ยวเล่าของเขียวก่อน ว่าเขียวก็จะเป็นคนแพ็ค
อืม
แล้วถ้าช่วง ของลงเยอะๆเขียวก็ต้องไปช่วยนายลงของ เรียงเอาของรถไปจัด นายก็จะเรียกเล็ก
อืมไม่ได้ยินบางครั้งหูตึงเหนื่อย
แพ็คส่วนมากเป็นหน้าที่หลักก็คือแพ็ค แล้วก็ เวลาของลงเยอะๆก็บางทีก็ไปช่วยนายลงนะดอกไม้ลงช่วยนายเรียง
เข็นรถ
เข็นรถ ส่วนแพร ส่วนมากแพรก็จะขาย มีหน้าที่ คุยกับลูกค้า แล้วก็จะตัดใบมัน ก็แพ็คลงลังเอาลงลัง แล้วก็จะตัด อย่างที่บอกว่าเนี่ย ตัดว่า คนนั่นคนนี้ชื่อนั่นชื่อนี้จ้า
เนี่ย
ดาเฟรม เอ๊ะ
มันขยัน
เรียกชื่อเรียกเจ้านายเรียกลูกเจ้านายกินข้าว เล่าต่อ
ทำมันขยันเกินเหตุ
แล้วก็จะต้องเช็คสต็อกให้นาย
อืม
ว่ามีสต็อกเหลือเท่าไหร่ มีของอะไรต้องสั่งเพิ่มเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์หมด แล้วก็มีหน้าที่ โทรตามลูกน้องมาทำงาน แจ้งเวลา ถ้า อะไร ถ้าตอนเนี้ยยังไม่มีคนมาเยอะเห็นไหมเวลาจะให้ใครมาทำงานอย่างเงี้ยแล้วก็โทรไปแจ้งเขา
เข้ากี่โมง
มีหน้าที่เอาของให้ลูกค้า คุยกับลูกค้า ตอแหลใส่ลูกค้า
มันเรื่องอันนี้เป็นเรื่องจริง
อันนี้ไม่เรื่องจริงตอแหลใส่ลูกค้า ทำงานอยู่นี่อารมณ์ดีไม่ดี ตื่นเช้ามาจะต้อง คุยโมกินกันยิ้ม ถ้าวันไหนหน้าบูดปุ๊บลูกค้ามึงเป็นอะไร โดนบ่อย เป็นอะไรวันเนี้ย ฟ้าใสๆวันนี้อากาศดีดี ต้องอยู่ตรงนี้ต้อง อารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีต้องยิ้มอย่างเดียว แล้วก็มนุษยสัมพันธ์นะ
ดี
ต้องดี ถ้าไม่ดี ลูกค้าก็จะไปบ่นกับนายว่า
ลูกค้ามีแต่ผู้ชาย
ลูกค้าไม่แต่ผู้ชาย
ไม่มีผู้หญิง
เพราะว่าเขาเอารถ10 ล้อมาใส่เนาะเขาซื้อบางทีคนหนึ่งอ่ะ20
อืม
รถอย่างเงี้ย
น้อยไม่ค่อยแทบจะไม่มีผู้หญิงน้อยมากก็คือผู้หญิงคือมากับผัวอะไรอย่างเงี้ยแต่มาส่วนมากผัวก็จะมาคนเดียวก็มีแบบหน้าตาดีๆหล่อๆเขียวก็จิกเป็นบางคน
อืม อืม <laughs> เขาจิกอะจิกเล็บเขียวอะ
<laughs>
จิก จิกรุนแรงบอกเลย
อืม
ก็นั่นแหละ มีอะไรอีก มีอะไรจะเล่าให้ฟัง มันมีแล้ว
เล่ามา เรื่องอะไรเล่ามา
ก็ประมาณนี้แหละที่ทำงานที่เราทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยเขาก็อยากรู้ เขามีคนถามว่าใครแล้วรถใครรดน้ำพรวนดินไม่ต้องรดนะเพราะว่ามาแล้วเขาซื้อมาเป็นต้นเลย
ตะคะ ตะไคร้ให้แก้ไขหวัด
<laughs> จบนะ
เขารักมึงไง
เอา เขามาแล้วเขาก็ถ้าว่าดอกไม้ที่แบบว่ามา 3-4 วัน 5 วัน ที่ยังไม่ขายไม่หมด
ตะไคร้แก้ไขหวัดอ่ะรักมึง
กูไม่ได้เป็นหวัดมึงก็เป็น กินเนี่ย
กู ไม่เอา
โอเคทุกคนมาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละ คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกเดี๋ยวรอตอนคนไทยมาเยอะๆจะมาให้ดูบรรยากาศกินข้าวเที่ยง
โอ้ยกินข้าวเที่ยงเหมือนไอ้เนี่ย เหมือน
คนงานตัดอ้อย
ร้านตัดอ้อยเหมือนอะไรเนี่ยลงแขกเกี่ยวข้าว
<laughs> แต่ว่ามาเราก็สนุกกันเนาะ สนุกสนานแกงผักหวานขายดีมากบอกเลยวันนี้
อร่อยอ่ะไม่เคยกินแต่อร่อย
อร่อยใช่ไหมกูทำเป็นกูบอกแล้ว
กินครั้งแรกเลยนะ
หน้าตาแบบนี้ทำเป็นทุกอย่าง
บ้านกูไม่กินเนาะไม่มีเนาะ
โอเคทุกคน ไปจริงๆแหละจะมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน ดูบรรยากาศด้าน แล้วนี่ไม่มีลูกค้ากับไม่ปรับไป
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะไปแล้วค่ะ ใครไลค์ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ใครไม่ชอบก็ผ่านไป
ค่ะค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บาย